ปรบมือรัวๆ ละครเรื่องนี้ของช่อง7กวาดเรียบ 17 รางวัลใหญ่คือที่สุดของปีนี้ เป็นละครเรื่องดังของช่อง7ที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยที่นำแสดงโดยเอส กันตพงศ์และนาวทิสานาถโดยมีเอ ศุภชัยเป็นผู้จัดละครโดยล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 30 ตุลาคม 2565 ทีมนักแสดงได้ตบเท้าเข้ารับรางวัลตรีเทพทองคำ 2565 เอส กันตพงศ์คว้ารางวัลนักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยม นาวทิสานาถคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ยุ้ย ปัทมวรรณคว้ารางวัลนักแสดงสมทบฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม พลภูพัฒน์คว้ารางวัลนักแสดงสมทบฝ่ายชายยอดเยี่ยม เอ ศุภชัยคว้ารางวัลผู้จัดละครยอดเยี่ยม สรุปรางวัลที่แม่เบี้ยได้รับ สมทบหญิงฟีเวอร์ Fever Award 2022 บทสมทบหญิงยอดเยี่ยม พันทิปเทเลวิชันอวอร์ด 2022 ผู้จัดละครยอดเยี่ยม พันทิปเทเลวิชันอวอร์ด 2022 นำชายยอดเยี่ยม พันทิปเทเลวิชันอวอร์ด 2022 องค์ประกอบศิลป์ดีเด่นโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 36 นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี Global Star Media Award 2022 สุดยอดผู้จัดแห่งปี มณีเมขลา 2565 บทละครดีเด่น มณีเมขลา 2565 กำกับศิลป์ดีเด่น มณีเมขลา 2565 นำหญิงเจ้าเสน่ห์ยอดเยี่ยมนาคาเรศ นำฝ่ายชายยอดเยี่ยม ตรีเทพทองคำ นำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม ตรีเทพทองคำ สมทบชายยอดเยี่ยม ตรีเทพทองคำ สมทบฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม ตรีเทพทองคำ ผู้จัดละครยอดเยี่ยม ตรีเทพทองคำ นอกจากนี้ยังมีชื่อเข้าชิงรางวัล Asian Television Award ครั้งที่ 27 สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย รถเมล์คะนึงนิด งานนี้มารอลุ้นกันค่ะ